You make me feel so.
เข้าเรื่องอะไร
เห็นไหนดิ มาแม่ มาแม่
อ๋อบูหรือเปล่า
บูเลยบูเลย
อ่าบูก็ได้เดี๋ยวเคลียร์มักซอยเคลียร์เวฟเลย
มันน่าจะเริ่มบูแล้วไปจบไปจบที่แครี่
เข้าไหมเนี่ย
พอดีเราจะเอาเคลียร์แล้วสามสิบห้าวิ
Only a child would think that space and time are different.
พอดี
มักซอยเคลียร์หน่อยนึงเอามันมันเสียสกิลเคลียร์คลิปนะเอ้า
A slice in time.
มามันอยู่นี่แหละ <laughs> สวัสดีจ้า
โอ้โหโคตรปวดมันละ
What the fuck
สวัสดีจ้า
Ah, I miss the calming vastness of the desert.
ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า
ได้ปะได้ปะ
Just passing through.
พอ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 
เอาอีกแล้วลุมกูได้อีกแล้ว
<laughs> เก้า ยก
A slice in time. A thousand years are the blink of an eye to me.
แม่ระวังตรงนี้นะ มาคือที่อยากได้อีนี่แต่ว่า นี่
Can you hear me, Azenka? I'm coming for you.
โอ้โห โมเมน ที่ไปแล้วบนโลกมันหก
Just passing through.
อะไรมูลาดกลางเลยนะ
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวฮะ ของชอบเลยกลาง
Only a child would think that space and time are different.
บอก แล้วระเบิดมาอีกแล้ว
Tick tock!
ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าวะ
ไหวเปล่าล่างไหวเปล่า
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องอะไรเลยปล่อยเลย
ทำไมอ่ะ
Time to put these future alloys to
บอกให้ปล่อยก็ปล่อยเถอะ
มาพอเป็นงานเขาลูก
use.
คนดี
From the future with love.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบอกให้ปล่อยไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยทีมก่อนเหรอตามหน่อย เดี๋ยว
Just passing through.
โอ้โห
ดูเกิดนะเฮ้ย มา เกียร์
บูมันเกิดบูมันเกิดบูมันเกิด
เออเอาบูมาดิบูมาดิเฝ้าบูหน่อย
Thanks for the boost, big guy.
ตามไปอยู่นะฟอร์เรนมันอยู่ ตรงนี้นะเออ
นี่อยู่นี่
ไปอยู่ไปอยู่
Timely demise.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หามเงย
An enemy has been defeated.
เอือ
ไม่ได้แยะ
ไม่ได้แยะ
ไม่ได้อะไร
ได้คิวเลย
แลกคิวก็แลกความตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มาคิวขึ้นนะมาคิวขึ้นนะ เออนี่
From the future with love.
ไปแล้วไปแล้ว
Hmm.
มากูเว็บเรื่องเรื่อง ไปเลยไปเลยไปเลย
A slice in time.
มาลอกเจนี่ กาลี
มากูมีหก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 กูมีกูมีปีกมีปีก
พอมีเหยียบนะพอมีเหยียบ
มีปีก
A thousand years in the blink of an eye to me.
คอยมีเหยียบคอยมีเขาแล้ว
An
ออกแล้วเด้อ
has been defeated.
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะทำเพื่อนกูทำไมอ่ะ
From the future with love.
ทำเพื่อนกูทำไมฮะ
เฮ้ย ทำไมซีเนียลได้คิวเยอะวะ
ทำเพื่อนกูทำไมก่อนฮะ
ทำไมซีเนียลได้คิวเยอะวะ
Ah, I miss the calming vastness of the desert. Here's your timely demise.
เจ๊เอ๋
มันมีอัน
A slice in time.
อาจารย์เอ๋
เพื่อนทีมาแบบ
เฮ้ยแขนอ่ะแขนอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรของเราอ่ะ อะไรของเราอ่ะ อะไรของเราล่ะ
The future with love.
เฮ้ยได้คิวแล้วเว้ย
อะไรของเราล่ะฮะ
An enemy has been defeated.
ฮะ
An enemy has been defeated.
บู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 
เสียเฮียนี่ ว่ะ
Just passing through. Can you hear me, Azencot?
โอ้มาค่าแจ่ม
I'm coming for you.
ไปขอ
เฮ้ยขอดิตลกวะ
มานาหมดเลย
กูหนุ่มมู ปากกาไอ้ล่างนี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 ้
A slice in time.
เฮ้ยกลับเงากลับเงา
ไม่กล้ากลับทำไม มามาแล้วมั้งมามามาแล้วมั้ง
มาหลอกจ๋า มาหลอกจ๋า มาหรือยังจ๋า
Only a
An
ฮัล
child would think that
enemy has been
โหล
space and time are different.
defeated.
เฮ้ยพี่เนียวกู
เฮ้ยบูเข้าไอ้เวฟเข้ากลางเอาดิเอาดิเอาดิ กลางอะกลางกลางกลาง
มาเล่นเด้อ
From the future with love.
มาล่างอะหนุ่ม
เอาเอา ตั้งอะไรมึงดอก
เกือบเสียผิดทางเลยเนาะ เห็นไหมน่ะดาร์กดาร์กแตกเลยดาร์กอะ
โอ้ไม่ดูเลนเลยออฟเลนอะไรก็ไม่รู้
เมากลางเมากลางเตี้ยมาต้องไปเมาก
จบจบจบ
ออฟเล่นอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ล่างให้อยู่ไม่ใช่เหรอแล้วขึ้นไปไหมอ่ะ
อยู่อะไรไม่ได้อยู่มั่วยิงเลยเราเนี่ย
เอ้ยก็ไม่ก็ไม่เสียก็ไม่เสียวางแผน
ดีแล้วดีแล้วเห็นแล้ว
Just here's your timely demise.
แตก
มาหลอกจ๋อมาหลอกจ๋อ มาหลอกจ๋อเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
Onslaught.
สียางมันระเบิดด้วยนะ
Your team has
สียางมันระเบิดด้วยนะ
tower.
คนสียางมันระเบิดด้วยนะ
An enemy has been defeated.
สียางมันระเบิดด้วยนะ
Hear me,
เอาดิ
ไปเลยไปเลย
มึงมาดิ
เฮ้ย
มึงมาดิไอ้สัตว์
In time.
Double kill.
เออ อยากจะเล่นมากๆเออ ขอเรียกขอเรียก หลอดเอาซื่อ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
แม่นมันยิงการลี่ไอ้
A slice in time.
ๆเออ เออ อาจารย์เอ อาจารย์เอ
Your team has destroyed a tower.
อาจึบ
Bloodbath.
กูไม่ได้กลัวนะ
An enemy has been defeated.
กูไม่ได้กลัวนะเอาจริงนะถ้ากูได้ตีอ่ะ กูไม่ได้กลัวนะ
Double kill.
เฮ้ยสงสารฝั่งนู้นน่ะโอ้โห
เนี่ยยืนรับซื่อๆเนี่ย ย่านไหม
เกิด
เอาย่านกับพระอีโพ เนี่ย เนี่ย
Onslaught.
เนี่ย เนี่ยเป็นได้เหรอ
Your team has destroyed a tower.
บริยานไป โอ้ตายหนึ่งเนี่ย
โอ้ใครตายเนี่ยโอ้ใครตายไม่รู้เนี่ยโอ้
หาย
ทำเสียทีมหมดเลย
หอมจะเบิ่งสกอร์ เอาดิกูไม่กลัวมึงนะเพื่อนนะ เรียนเราหากาลี อ้าวฟอนหลงอ่ะ มันหลงอ่ะ
Dominating.
ฟอนหลงอ่ะกลับบ้านดีกว่า
แดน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 
ให้กลับดีกว่าเอ้ยแถวแตก
เฮ้ย
Destroyed a tower.
แถวกูแตกกลายเป็นหมู่กันโอ้ มันมีดอก
ลองลองลองแม่ลอง
เฮ้ยมานาหมดแล้วขอหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาน้ำหมดมาน้ำหมด
เฮ้ย
Just passing through.
เฮ้ย
เออใครเอาไปก็ไม่รู้
มัน ป่ามันก็ห่วงเกินของตัวเองก็มี
<laughs>
โธ่
Tick tock.
ไงจ๊ะ หาวิว่ะ โดดนี่สลิมแตกเลย สองวิ มาแล้วจ่อ โดดแมงเลยท่าน เอ้ยอย่าทำเพื่อนกู
Thanks for the boost, big guy.
อย่าทำเพื่อนกู
ครับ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 
Shut down. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
พอเรียนไปหาเจ้าก่อนเลย
Your team has destroyed a tower.
Timely demise. Just passing through.
ไปแล้วจ้า เอานี้ก่อน
Dystopia.
บูเราใช่ไหมเออเอาไปเลย
เฮ้ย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 ไม่มีบูเล่น
ให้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 
โอ
ให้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 
้ เฮ้ยไม่ให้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  เออ
ดูตัวเองอะนะ
เอาบูมันดิเอาบูมันดิ
เออค่ะสี่ตัวเลยนะห้าตัวเลยนะกลาง มาแล้วจ้า พระเอกมาจนได้ อ่าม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 า
Just passing through.
เฮ้ยฟอร์เรนลำคอกลำคอกลำคอกฟอร์เรนลำคอก
กาลีไปไหนวะ กาลีไปไหนวะ
เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรน
Put these future alloys
เฮ้ยฟอร์เรนจิโร่
An enemy has been defeated.
เอามาดิมาดิมาดิ
มาแม่
Bloodbath.
เฮ้ยฟอร์เรนลำเก๊ โอ้เป็นเมียวืด
เอาเน็ตไป เอาเน็ตหามเลย
Just passing through.
นี่
Ultimate.
กาลีกาลี ชื่อเดือด
กาลีกาลีกาปื้อ
ไม่เก่ง
A slice in time.
Your team has destroyed a tower.
อะไรล่ะอะไรล่ะทำเพื่อนกูทำไมอ่ะเอ้ย โคตรน่าสิปล่อยตายกว่าเนาะ
Legendary.
เอาบูวะเนี่ยพี่บอมเอาบูวะเนี่ย
งูกันตัว
เอาบูเปล่าเอา
Thousand years of the blink of an eye to me.
เฮ้ยทำเป็นถามตีจะตายอยู่แล้วปะโถ
เอาก็ให้แล้วไง เออคนเราต้องมีแบ่งปันบ้างดิ
เอ้ยสี่สิบวิสี่สิบวิเอาของดิเอาของไปเอาบนเอาล่างดิ
Only a child would think that space and time are different.
มาหลอกศูนย์แปดวะ
Here's your timely demise.
ตายตายตาย
เอ้ยมาแล้วคาร์ดฟอร์เรนให้
ตายแล้ว
เออ
ระเบิดตกหน้า
ฆ่ามันปลาน่ะ มันขี้หวงฆ่ามัน ปลาน่ะฆ่ามัน อย่าฆ่ากูสิ
Onslaught.
อย่าฆ่ากูสิ
Double kill.
ยกให้หน่อย เอามัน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 
Legendary. Dominating.
คนจริงเข้าไปในป้อมแล้วเวเลสอะเข้าไปในป้อมมันเลย
น้อยเดียวแมวหัน
เวเลสโชว์เข้าป้อมใหญ่เลยเวเลส
จับ เฮ้ยแรงแรงแรง
Minshan Horani Win.
คนเป็นที่ โยกจะ
Just passing through.
ความมันว่า มึงจมอยู่กับบ้านเดียว จะเอ๊ะ อ่าอย่าปัด
Dominating.
แฮโลจงกด
จงกดจงกด
Your team has destroyed a tower.
กูไม่ได้ยำไง
Shut down.
โอ้ปั่นบ่ได้วะเหี้ย
An enemy has been defeated. Shut down.
แสดงว่าจงกด นี่สกอร์ศูนย์บ่ดี ดอก
Can you hear me, Azenka?
เฮ้ย
Onslaught.
เอ้ยเหลือซีเนียลเฮ้ยค่าซีเนียลหน่อยเฮ้ย
A slice in time.
เออพูดอย่างแรงเอาคนก่อนนี่โอ้โธ่
Victory.